ตุ๊ก เดือนเต็มเคลื่อนไหวล่าสุด เปลี่ยนโปรไฟล์แสดงจุดยืนชัดเจน นับว่าเป็นบุคคลรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงสำหรับตุ๊ก เดือนเต็ม ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน บทเด่นเป็นตัวแม่หรือยายผู้สูงศักดิ์ในละครโทรทัศน์ ตุ๊ก เดือนเต็มเริ่มกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้งในปี 2550 โดยรับบทเป็นหญิงตาบอดในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และรับบทเด่นคู่กับสุเชาว์ พงษ์วิไลใน A Moment in June ณ ขณะรัก ซึ่งทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิง จากเวที Star Pick Thai Film Award ครั้งที่ 7 ในปี 2552 ล่าสุดเจ้าตัวได้ขอแสดงจุดยืนชัดเจน โดยการออกมาเปลี่ยนภาพบนโปรไฟล์ IG เป็นภาพเซฟ 112